สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะ เรานะคะจะมารีวิวสกุชชี่อันสุดท้ายแล้วนะ หลังจากที่รีวิวไปหนึ่งสองสามสามอันแล้วนะคะ นุ่ม slow นะ ดูสิ นี่นะก็จะเขาเรียกว่ารูปอะไรไม่รู้นะ คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อย มันคือรูปอะไร เพราะเราก็ไม่ได้สน เคยเคยได้ยินชื่อเขาอยู่ แต่ไม่รู้มันคืออะไร เป็นซาลาเปาหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ หรือก็ใช่ แล้วก็มีพวงกุญแจให้เหมือนเดิม อันนี้ก็หนึ่งแบบนี้ หนึ่งน้ำมี
เชียร์สดถึงใจเชียร์บอลไทยกับช่องเจ็ดสีในศึกลูกหนังชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน
สอง
สิบเก้าปี
สาม
ช่องเจ็ดสีและบัคกะบูทีวีถ่ายทอดสดให้ชมถึงบ้าน
สี่ ห้า มีห้าตำหนิค่ะ
วันพุธที่สิบสี่ กันยายน เวลา สิบเก้า นาฬิกา
ก็อันนี้ไม่ว่านะเพราะมันเป็นชิ้นใหญ่ด้วย
ทีมชาติไทยพบทีมชาติอินโดนีเซีย
นี่นะ
วันศุกร์ที่ สิบหกกันยายน
เราชอบมากชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
เวลาสิบหก นาฬิกา
แต่ถ้าจัมโบ้ขนาดนี้ก็คงไม่มีหรอก
ทีมชาติไทยพบทีมชาติกัมพูชา วันอาทิตย์ที่สิบแปดกันยายน
ดูสิ
เวลา สิบเก้า นาฬิกาทีมชาติไทยพบทีมชาติออสเตรเลีย
นี่นะคะก็
วันอังคารที่ยี่สิบ กันยายนเวลา
น
สิบหกนาฬิกาทีมชาติไทยพบทีมชาติเมียนมาแฟนบอลตัวจริงต้องไม่พลาด
ุ่มๆนะ สโลว์ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย
นี่นะขาวจั่วเลย
เอสโอล่า โฟมล้างหน้ากันเย่โม
ไหว สำหรับ part สลามนะคะ ก็ต้องขอโทษปอย Channel อย่างมากเลยนะ ลืมไปค่ะว่า น้ำยาล้างตาแบบ มันไม่ถึงอะ มันไม่ถึงแบบ มันไม่ถึงสองฝาด้วยอะค่ะ ก็เลยไม่เป็นนะ ก็ทำไม่ได้ค่ะ
ขอมอบความสุขครบรสให้คุณ
เพราะมันไม่ มัน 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 ฝาของกานะ มันไม่เป็นด้วยค่ะ มันหมดแล้วด้วยนะ ก็ตอนแรกก็ ต้องมีคนเอาไปทำสลามแน่นอนนะ น้ำยังเหลือตั้งเยอะค่ะ ก็ต้องขอโทษเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่อาจไม่แน่ค่ะ เดี๋ยวอาจจะมาสอนทำสลามสูตรใหม่นะ ค่ะ มีข่าวกันนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะ มันมีแบบข่าวสลามเนาะ ตัวสีนุ่มๆนะคะ
มอสเลเมสริสโตโลชั่น ครีม
นี่นะคะก็
คอฟฟี่ดรีมมี่ ซัมซุงกาแล็กซี่แท็บ
กลิ่นก็หอม
เอส สอง
หอมมากๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพาร์ทหน้านะคะ